ฝ้าย ฝ้ายทำไมไปบอกเพื่อนเขาอย่างนั้นน่ะว่าแม่เป็นคุณหญิงคุณนายอะไรอ่ะ
แม่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะเป็นเพราะแม่นั่นแหละ
ป้าจ๋าเอาผลไม้ให้กินหน่อยจ้า
จ้า คุณฮันนี่มีอะไรให้ป้ารับใช้เพิ่มเติมไหมคะ
อืม รับใช้เพิ่มเติมนะไม่มีหรอกจ้ะ แต่ว่าหนูจะบอกป้าว่าหนูจะไม่อยู่ประมาณสองอาทิตย์นะจ๊ะ จะไปเที่ยวต่างประเทศซะหน่อย
อ๋อ เที่ยวให้สนุกนะคะคุณฮันนี่ เนี่ยถ้าเผื่อคุณพ่ออยู่ด้วยอ่ะคงมีเพื่อนไปเที่ยวด้วยแล้วล่ะ
<laughs>
ที่นู่นน่ะอากาศหนาวนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ป้าไม่ได้ตามไปดูแลนะ
อืมป้าก็เลิกทำตัวเหมือนหนูเป็นเด็กๆไปได้แล้ว ห่วงแต่หนูอย่างเดียวเป็นห่วงฝ้ายบ้าง เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอานะคะ
ป้าก็เป็นห่วงทั้งสองคนนั่นแหละ
<laughs> งั้นเดี๋ยวตอนกลับมาเนี่ย หนูจะซื้อขนมซื้อของฝากมาฝากนะคะ
อืมขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณคุณฮันนี่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ <laughs>
อืมฝ้ายฝ้ายตื่นได้แล้วลูก
โอ้ยแม่ นี่มากวนอะไรแต่เช้าเนี่ยหนูยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย
อืมฝ้ายอะไรกันนี่อะไรแต่เช้าอะไรกันนี่มันสายจะบ่ายอยู่แล้วมาช่วยแม่ทำงานบ้านเถอะ
โอ๊ย หนูไม่ทำหรอกงานบ้านแม่เหนื่อยก็เหนื่อยหนูไม่ชอบ
เนี่ยคุณฮันนี่เขาก็ไม่อยู่นะไปต่างประเทศตั้งสองอาทิตย์น่ะ
คุณฮันนี่ไม่อยู่เหรอแม่
ใช่ลูก
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นบ้านนี้ก็เป็นของเราสิแม่
โอ้ยแกจะมาคิดฟุ้งซ่านอะไรเนี่ยไปช่วยแม่ทำงานบ้านก่อนนะรีบตามมาเร็วๆล่ะ
โอ้ย คุณฮันนี่ไม่อยู่บ้านนี้ก็เป็นของฉันโอ้ยสวรรค์ชัดๆเฮ้ย โอ้ย บ้านเป็นของฉัน นี่แกมานี่ มานี่เลยพวกแก เป็นไงถึงแล้วบ้านฉันหลังใหญ่ไหม
โอ้นี่บ้านใหญ่โตสมฐานะลูกคุณหนูอย่างแกมากเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าคุณหญิงแม่แกอยู่ไหนเนี่ยฉันสองคนเนี่ยอยากจะเจอสักครั้งหนึ่ง
นั่นน่ะสิแกฉันสองคนนะอยากจะกราบคุณหญิงแม่เป็นบุญ เนี่ย ฉันนะนะก็ยังคิดอยู่เลยว่าฉันอยากเห็นไฮโซตัวเป็นๆสักครั้ง
นั่นน่ะสิ
เอาฝ้ายฝ้ายมาพอดีเลยลูกมาช่วยแม่ตากผ้าหน่อยสิ เดี๋ยวคุณฮันนี่กลับมาเขาจะได้ไม่ว่าเรา
ฮะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วแม่จะทำกับข้าวให้กินนะ
อะไรนะ ลูก ฝ้ายทำไมแม่แกแต่งตัวกระจอกกระจอกแบบนี้ล่ะ หรือว่าแม่แก
นะ
แม่แกเป็นคนใช้หรอ
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
ไหนแกบอกว่าแกเป็นลูกสาวไฮโซ หรูหรา แต่งตัวก็ดีใช้ของก็แพงทำไมแกถึงมาหลอกพวกฉันสองคนแบบนี้เนี่ยฮะ กระจอกมากเลย
อี
ต่อไปนี้นะแกไม่ต้องมาสุงสิงกับพวกฉันเลยนะพวกฉันเนี่ยขยะแขยง
ว้ายจะไม่
ไม่อยากคบกับพวกคนจน
โอ้ยจะไม่คบกับแกแล้ว
บอมเราไปกันดีกว่าอย่าไปสุงสิงไอ้พวกลูกคนใช้แบบนี้เฮ้ย
แกอย่าเพิ่งไปดิ
เฮ้ยไปเถอะบอม
เฮ้ย พวกบ้า
ฝ้าย ฝ้ายทำไมไปบอกเพื่อนเขาอย่างนั้นน่ะว่าแม่เป็นคุณหญิงคุณนายอะไรอ่ะ
แม่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะเป็นเพราะแม่นั่นแหละ ใครบอกให้แม่ไปบอกเนี่ยคะว่าไฟเป็นลูกคนใช้เนี่ยแม่รู้ไหมว่าไฟเบื่อแค่ไหนแล้วไฟก็เกลียดมากในการที่แม่เป็นคนใช้อ่ะถ้าแม่รักไฟจริงนะแม่ต้องเลิกเป็นคนใช้สักทีเข้าใจไหมแม่เข้าใจไหม แม่ แม่ นี่ แม่จะรีบไปเรียนเนี่ยเงินแม่วางไว้ไหนทำไมไม่รู้จักวางให้เป็นที่เป็นทางเลยไม่หาไม่เจอเลยอะ
โหอ่ะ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 เอาไป อืม
เออแม่ พอดีว่าฝ้ายจะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยสามสี่วันเงินแค่เนี้ยมันน้อยอ่ะไม่พอใช้หรอกขอเพิ่มอีกสิ
โหจะไปเที่ยวด้วยเหรอ อืม อ่ะ เอาไปแล้วก็ ใช้เงินนะให้มันน้อยๆหน่อยนะ เรียนหนังสือให้มันดีๆให้มันเก่งๆจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่เป็นคนใช้เขาแบบนี้
ฝ้ายรู้แล้วแหละแม่ไม่ต้องบ่นหรอกใครบ้างอยากจะเป็นลูกคนใช้แบบเนี้ยแม่รู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยฝ้ายต้องอายเพื่อนแค่ไหนไม่มีใครเขาอยากจะคบฝ้ายแล้วฝ้ายนะจะเรียนสูงๆมีเงินเยอะๆทำงานดีๆจะได้ไม่ต้องเป็นคนใช้เหมือนแม่
อืมเอาเอาเอาไปเที่ยวแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
กลับมาแล้วจ้า
เที่ยวสนุกไหมคะคิดถึงจังเลย
สนุกมากเลยค่ะ แล้วหนูก็คิดถึงป้ามากด้วย ไปแค่แป๊บเดียวเองแต่คิดถึงมากเลย
อืมป้าก็คิดถึงลูก
ไปเข้าไปในบ้านดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ป้าค่ะคุณฮันนี่นั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะคุณฮันนี่สนุกไหม
อืมสนุกมากเลยค่ะ นี่หนูไม่อยากจะเล่าเลยนะแบบโอ้ยบรรยากาศก็ดีอากาศเนี่ยหืนาวหิมะตกเลยนะคะอุณหภูมิเนี่ยติดลบสิบองศาเนี่ยค่ะ
อ ม โอ้โห น่าไปเที่ยวจังเลย
อื มเสื้อที่แพ็คแพ็คไปเนี่ยแทบไม่พอเลยนะคะเนี่ย
อืมค่ะคุณฮันนี่
แล้วหนูก็ซื้อของฝากมาเต็มท้ายรถเลยนะคะเดี๋ยวไว้ให้คนขับรถยกมาให้นะคะ
โห ขอบคุณมากค่ะคุณฮันนี่
แล้วก็ซื้อมาฝากน้องฝ้ายด้วย
อืมคุณฮันนี่ดีกับแม่ลูกเรามากเลยนะคะ
<laughs> แหมอย่าเกรงใจกันเลยค่ะครอบครัวเดียวกันเนาะ
จ้า
<laughs> เออป้าจ๋า
จ๋า
กลับมาเหนื่อยๆหนูก็หิวเหมือนกันน่ะ ป้า
อ่า
มีอะไรกินบ้างคะวันนี้
เดี๋ยวป้าไปเอาขนมมาให้นะ
ดีค่ะดีค่ะ
โอเคได้จ้ะรอแป๊บนึง
ได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหยิบขนมให้คุณฮันนี่ทานดีกว่า มาแล้วค่ะ ทานขนมก่อนนะคะคุณฮันนี่
อืมขนมของโปรดหนูอีกแล้ว
ใช่แล้ว
รู้ใจจังเลย
<laughs>
<laughs> อันเนี้ยหนูกินตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย
อืม อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยค่ะ
ทานได้เยอะนะคะ
บ้านเงียบจังเลยนะคะฝ้ายไปไหนอะคะ
ฝ้ายเขาไปกับเพื่อนนะคะสองสามวัน
อืมไม่อยู่เหรอ
จ้ะจ้าไม่อยู่จ้ะ
อืมป้าก็ไม่ค่อยสบายอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่นิดหน่อย
กินยาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ทานไปบ้างอะค่ะ <laughs> อ้าวติดคอซะแล้วเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้นะ โอเค รอแป๊บนะจ๊ะ
ป้า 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 ป้าคะลุกก่อนนะคะป้าคะลุก ป้า ป้า ทำใจดีๆไว้นะคะป้า ป้าคะ ไป ไป รับสายสิ ไปทำไมไม่รับสายนะ โอ๊ย ป้าจ๋าใจเย็นนะจ๊ะ ข้อความ ข้อความเสียงแล้วกัน ฝ้าย รีบกลับมาที่บ้านเลยนะตอนนี้ป้าเขาเป็นลมอ่ะไม่ได้สติ อาการแย่มากเลยงั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปโรงพยาบาลก่อนนะ ยังไงรีบกลับมาแล้วก็ติดต่อมาด้วยนะ ป้า ป้าเป็นอะไรอ่ะใจเย็นนะคะเดี๋ยวหนูพาไปโรงพยาบาลนะคะป้า
คุณฮันคะ แม่ไปไหนแล้วคะ แม่ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคะคุณฮัน
แม่เธอ ไม่อยู่ละ
ไม่จริงอ่ะ คุณฮันโกหกอ่ะ แม่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ แม่ยังอยู่ใช่ไหมคะ อย่าโกหกฉันสิคะแม่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
หยุดพอได้แล้ว ใจเย็นๆนะ ที่ฉันพูดน่ะเป็นเรื่องจริง หลายวันมาเนี้ยเธอไปอยู่ไหนมา ฉันพยายามโทรหาเธอแต่ก็ติดต่อไม่ได้อะ มัวแต่ไปเที่ยวสนุกกับเพื่อนใช่ไหม ฉันถามจริงๆเถอะ เธอเคยรู้บ้างไหมว่าแม่เธอกำลังป่วยอยู่ เคยสนใจเคยดูแลเขาบ้างไหม แล้วมาร้องไห้ในวันเนี้ย ในวันที่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย ฉันว่ามันสายเกินไปนะ
หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจ
เอาเถอะ นี่เป็นของที่แม่เธอทิ้งไว้ให้ สมุดบัญชีกับโฉนดที่ดิน แม่เธอเอาเงินเดือนทั้งหมด ฝากบัญชีไว้ในชื่อของเธอ แล้วแม่เธอก็ยังไปซื้อคอนโดนี้ ให้เธอด้วย เพราะเขาหวังว่าในอนาคตเธอจะได้มีที่อยู่โดยที่ไม่ต้องไปเช่าคนอื่นเขา แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นคนรับใช้เหมือนกับแม่ของเขาด้วย เปิดดูสิ ฝ้าย จำไว้นะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรอ่ะเธอก็ไม่ควรจะดูถูก อย่างแม่เธอเป็นคนรับใช้ ที่เธอมีทุกวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าอาชีพนี้ เธอจงภูมิใจเถอะนะ แล้วต่อไปนี้เนี่ย เธอก็พอมีเงินที่จะไปตั้งตัวได้ ไม่ต้องมาเป็นคนรับใช้อีกแล้วนะ จงไปใช้ชีวิตอย่างที่เธอตั้งใจเถอะ นะ
แม่หนูขอโทษ